คันเฮ็ดไปแล้วจังซี่ก็
สวัสดีครับพ่อวิชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ คูโบต้ามาตรวจแปลงนาหยอดครับพ่อครับ
ครับเอาเชิญเชิญครับ
เป็นจังได มื้อนี้
เชิญเบิ้ง
เป็นจังไดเป็นไดผ้าชมแน่พ่อผ้าชมแน่
โอ้ยผมก็นับว่าถือว่าดี
เป็นจังได
งามดี
งามดี
มันสิงามดีช่วงนี้ก็งามถือว่า16 17มื้อนี่ใส่ได้ครับ
เขา17มื้อแล้วพ่อเนาะ
ครับ ใส่ได้
โอ้
หยอดที่เรียกเขาก็บอกว่าแม่นแล้ว
เป็นจังได
<laughs> ว่าตกใจย่างคักเพิ่นว่าเพิ่นเอียงละเขาปลูกเอียงพอปานนี้
ขึ้นบ่เนาะ
ขึ้นบ่น้อพันเขาก็สิได้น้อยแท
โอ้
ว่าซั่นผู้ใดก็ว่าโอ้ยแต่หยอดไม่แท้เจ้าว่าซั่นเอ้ยหยอดก็เจ้า
้ กุ้มใจคัก ตอนแรก
ผมยังเย็นดีใจอยู่มาก
ยังดีใจอยู่
ว่าผมได้เฮ็ดพันธุ์เขาคัดเขาไว้อย่างดีคิดว่าแน่นอนเลยว่า
โอ้แน่นอนจะได้ก็ขึ้นมาที่นี่มาเบิ่งเขาแล้วมาที่นี่
ขึ้นแน่นอนเลย ปาดว่าเบิ่งเขาเรียกผมบ่ให้ร้อยดอกเอาก็ 10%
โอ้เอา 90%
ครับ
นี่นะครับ
รู้สึกว่าภาคนี้
โอ
ส้มบูรณ์ดีครับ
ครับ เมล็ดพันธุ์ลดไปบักหลายเลยเคย
ครับหลังจาก120กิโลก็มาเหลืออยู่แค่ หยอดเขานี่ก็แค่35กิโลซะเอา 35กิ้โลเอา
โอ ครับแค่นี้ก็ได้เงินคืนแล้ว
ครับ
จากตะกี้ซื้อเมล็ดพันธุ์120กิโล
ครับ
6ไร่3งาน46ตารางวา เหลือใส่แค่35โลวะทีนี้
ครับ
เขาขึ้นมาแนวนี้ย่างมาชมแน่พ่อ โอ้มาชื่นชมเขาแน่จักบาทแน่โอ้ย
คันขึ้นมาแนวนี้มาแนวนี้เพราะว่าลักษณะ17มื้อได้ซ้ำนี่
ครับผม
มันก็สิได้เด้15เส้นแล้วได้ครับนี่
15เส้นแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับได้15เส้น
ครับ
ก็รู้สึกว่ามาตรฐานดีอยู่
ครับ
ที่มัน คนร่องก็สมความตั้งใจ
สมตั้งใจอยู่เนาะ
สมตั้งใจว่าอยากล่องเมืองเป็นแปลงสาธิต
ครับ เขาขึ้นเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้ดีบ่พ่อ
ดีดีดีนี่แล้วป่าจักน้อยป่าหน้าพันนี่ทงนี่ ป่าแกนแกน
ปลาแกนมาที่นี่
แม่นครับ
โอ้ย
บานนี่บ่เฮ็ดจังซี่แล้ว หยอดเป็นแถวเป็นแนวนี่แห้งที่แกนหลายกว่าเก่าบาน
แห้งสีแกนหลายกว่าเก่ามันบ่หนาแห้งมาที่นี่โอ้มีหม่องให้ปลาแล่นเนาะมาที่นี่เนาะ
แม่นครับ มาครับ
โอ้
อ่อนซ่อนตะขั้นเบ็ดที่ติ๋มให้หน้าล่ะ
แน่ <laughs> ถ้าจะให้ดีก็เลี้ยงปลาในนาข้าวเนาะพ่อเนาะ
ครับโอ้ยดีโพดเนี่ยนั่นแต่ว่า
มีเกี่ยวเขาปึ๊บเกี่ยวเขาแล้วก็จับปลาไปนำก็สิดีเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย ม่วนคักแนวนะ
ม่วนคักเลยม่วนคักเลย
ก็ รู้สึกว่าจะได้ขอบคุณทั้ง เจริญชัยคูโบต้าเพิ่น ที่มาอำนวยความสะดวกมาแนะนำเกษตรกร
ครับ
ให้เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานี่คือนาหยอดพี่น้อยนาหยอดเบิ่งเอา
นาหยอด บอกพี่น้องเนี่ย บอกพี่น้องเชิญชวนเนี่ย
ผู้ใดสนใจก็เชิญชวนเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วก็ปีนี้บ่หยอดบ่เป็นหยังปีหน้าจังพิจารณาเด้อ
ครับ
ให้ตัดสินใจผมนี่แฮงเป็นคนมักลอง
เห็นคนมาลองแล้วก็
ผมนี่มักลอง
ครับ สมใจละ
ครับ
นะครับ
ถ้าลองแล้วก็ได้สมความตั้งใจอีหลีนั่นละ
ครับครับ
ผมบ่ให้ 100 ดอก ผมเอา 90%
ให้ 90% อีก
ครับ
10% เอาไว้เบิ่ง
เอาไว้เบิ่งเขา
ครับ โอ้ นะครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งเขาคุณพ่อวิชัยนะครับ เขา 17 มื้อครับ ตามสัญญาคูโบต้าเจริญชัยเฮาบ่ถิ่มบ่ป๋า เฮ็ดโครงการนาหยอดร่วมกันแล้ว ก็ต้องมาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งใจ มาเบิ่งเขานะครับ พี่น้องเกษตรกรเป็นจั่งใด เขาขึ้นดีบ่ ดีใจหลายครับ ปรากฏว่านะครับ คุณพ่อเรา โอ้ ได้ความตั้งใจเลย มักหลายให้ 90% อีก 10% มาดูตอนเกี่ยวข้าว คูโบต้าเจริญชัยก็จะเอารถเกี่ยวข้าวติดแอร์ คือเก่าอีกได้พ่อ มาให้พ่อวิชัยได้เกี่ยวข้าวอีกนะครับ นี่คือโครงการนาหยอดนะครับ ทำนาหยอดด้วยเครื่องหยอดข้าวคูโบต้าเจริญชัย วันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อวิชัย กอมณีเป็นอย่างสูงครับพ่อครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ